สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ งานของ Overdrive นะฮะ เป็นสินค้าที่ต้อง pre-order อย่างเดียวนะ ก็เดี๋ยวส่วนเรื่อง pre ก็เดี๋ยวไป ดูลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ก็จะแปะไว้ ตัวนี้เป็นเครื่องตัด บล็อกตัดเบรกนะฮะ ทำองศาเบรกให้เป็นที่เรียบร้อย และสามารถตัดเบรก แบบปกติได้มีสองฟังก์ชันด้วยกันนะครับ โดยตัว ระยะก็จะมีตั้งแต่ เจ็ด สิบ สิบสาม สิบหก นะฮะ โดยตัวนี้ใช้ ความกว้างของเบรกนะฮะ เสียบเข้าไปแล้วสามารถตัดได้เลยนะฮะ โดยข้อเสียของตัวนี้คือไม่สามารถตัดเป็นแนวยาวได้ ฉะนั้นก็ได้แต่แนวกว้างอย่างนี้อย่างเดียวเลย ฉะนั้น ขนาดมันจะพอดีกับตัวเบรกใหญ่ แต่จะไม่พอดีกับไม้ไอติม นี่คือข้อเสียของมัน ส่วนข้อดีของมันก็คือ มันไม่ต้องเจียนะฮะ ใช้การตัด องศาเอา โดยเราสามารถเลือกได้ที่ ห้าสิบ องศาคือส่วนบนสุด แล้วก็ สี่ สาม สอง นะฮะ เลือก เลือกได้เลย วิธีใส่ก็คือใส่เข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บ นี่นะ อย่างที่สองสิ่งที่ต้องใช้ก็คือคัตเตอร์ ขอเป็นแบบแหลม อ่า ด้ามขอให้ คืออย่าทื่อต้องคมนะฮะ ส่วนวิธีทำนั้นก็ไม่ยากอะไร โดยเราต้องเตรียมแว็กซี่คาโก้ ที่เป็นน้ำยาลื่นๆนะนะ แล้วก็จัดการ เอาทิชชู่ นะครับ ลูบไล้ตรงบริเวณส่วนคมๆ ซึ่งผมไม่มีนะฮะ ลูบไล้ส่วนคมๆ อันนี้คือวิธีทำจากผู้ใช้นะครับ โดยการตัดนั้นผมก็จะตัดเลยละกัน เพราะว่ามีดเนี้ยผมถืออันเนี้ยมีดอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นเพิ่งเปลี่ยนใบใหม่ๆเลยนะฮะ วิธีปาดก็คือสมมุติว่าเราจะเอากี่องศาล่ะ เราจะเอาสามสิบใช่ไหม สามสิบ ก็คือเป็นช่องตรงกลางตรงนี้นะ กลางตรงนี้นะฮะ จัดการสอดและยัดเข้าไปให้ตึง จากนั้นเราก็วัดบล็อก ที่สามก็คือบล็อกตรงนี้นะฮะ วอล์กตรงนี้นะ อ่า แล้วจากนั้นเราก็เฉือนตามร่อง ลงไปนะฮะ เดี๋ยว ขอกะแป๊บนึงนะ โอเคได้ละ อันนี้พื้นมันอาจจะ อันนี้ไปหน่อย พื้นสมานกันหน่อยไปหน่อย เราต้องใช้ตัวยกนิดนึงนะฮะ เราก็จะใช้ที่วัดเบรก เอ้ยที่วัดที่วัดรถ นี่นะ เฉือนไปนะฮะค่อยๆเฉือนไป ตัวนี้มันอาจจะนิ่มหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นเบรกสีชมพูนะฮะถ้าเบรกแข็งแบบเบรกฟ้าหรือเบรกเขียวก็อาจจะง่ายขึ้นนะ นี่นะ ค่อยๆเฉือนไปนะฮะ โอเคได้ละ นี่นะครับ ก็อันนี้พอดีว่าตัวติ๊กเกอร์ยังไม่ได้ขาดดีผมก็ไม่ได้ตัดต่อนะ เนี่ย ถ้าใครมองไม่ออกเดี๋ยวผมแกะแกะออกก่อนก็ได้ตัวที่มันเหนียวๆเนี่ย โอเค นี่นะฮะจะได้เบรกที่เป็น องศา ประมาณ สามสิบองศานะ เห็นไหม มีใครเห็นชัดไหมว่ามันจะเอียงพอดีเป๊ะๆอะไรเนี่ยเป็นเอียงสามสิบองศานะฮะ ประมาณนี้ อันนี้จะเห็นชัดหน่อยเห็นป่ะ นี่นะฮะ ก็จะตรงเป๊ะเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเนียนสนิทเลย เหมาะสำหรับงานเร่งรีบนะฮะสำหรับสายแข่งนะฮะ ที่ไม่มีเครื่องขัดเบรก นะครับแล้วก็ไม่อยากเสียเวลาในการขัดเบรกตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะฮะ ดีครับใช้ดีราคาย่อมเยาจับต้องได้นะฮะ ใครอยากได้ ใต้คลิปมีลิงก์อยู่นะฮะเข้าไป คลิกลิงก์ทักคุยกันได้เลยนะฮะเจ้าของร้านใจดีนะฮะคุยได้คุยได้โอเค ก็ โดยรวม ถือว่าคุ้มไหมมุมมองผมถือว่า มันคุ้มนะ พกติดตัวไว้ก็ดีนะครับสำหรับงานแข่งแต่ถ้าใครจะชิลๆอยากจะเจียเอาเครื่องเจียมานะฮะ ก็ได้ไม่ไม่ผิดนะครับตัวนี้เป็นตัวช่วยค่อนข้างดีเลยทีเดียวราคาจับต้องได้ ราคาไม่ถึงพันผมบอกแค่นี้แหละนะ เป็นสินค้า pre-order นะฮะ ก็ตามนี้ โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้ เราสาธิตเพียงเท่านี้ ใครอยากไปลองก็ไปซื้อมาลองกันต่อได้นะฮะ จะออกกี่องศาก็ได้ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ หรือจะ donate Super Thanks ใต้คลิปก็ได้ ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส mini four wheel นะครับจำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์ทามิย่านะฮะ เลือกชมเลือกช็อปได้ตามสบาย ใครทักไปทางเพจเขาบอกมาจากช่อง White Cat ก็ได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ